ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ นี่พามาดูซีรีส์700ครับใส่กระบะ หมูครับ กระบะหมูนี่ยาว9 เมตรนะครับ ยาว9 เมตรสูง อยู่ครับสูงน่าจะไม่เกิน4 เมตร ยาว9 เมตร โอ้รั่วไปกันครับ ดูรั่วดูนี่ครับ ของอู๊ดมอเตอร์สาขา2แต่รุ่นนี้เป็นรถเป็นรุ่นถุงลมนะครับ ลมมัน กดแบบ เด้งได้ครับนี่ แบบถุงลมมันจะนี่ล้อมันจะติด เวลาใช้งานก็กดลมขึ้นครับ กดลมแบบดันล้อขึ้น เวลา ไม่มีลมก็ โหลดเตี้ยไว้ครับ <coughs> ดีครับ นี่เป็น ฝาท้ายของผมครับ ใช่เดี๋ยวหยิบ ทำระบบเปิดให้ดู เป็นใช่เป็นตะขอ เป็นรางครับ รางฝาท้ายครับ ท้ายแล้วก็ใช่นี่ครับ แต่คันนี้มันไม่มีพื้นชั้น2ชั้น3นะครับ เพราะว่าเขาจะเอาไปปูเป็นไม้ครับ อันนี้ผมใช้เป็น power plug นะครับ <coughs> แบบ กันลูกน้องทำรีโมทหายครับต้องเอาไว้ในรถเลยครับ บางคนมี บางคนนี่แถมให้ครับกันฝุ่นอะไรแถมให้หมดเลยครับ ดูเรื่อยๆครับดูไปครับ การเก็บงานการอะไรครับ อันนี้ผมก็ใส่เป็นวาล์วใหญ่นะ เป็นวาล์วใหญ่ นี่เป็นวาล์วใหญ่ครับ เป็นวาล์วใหญ่ ตั้งไฟลืมหรือเปล่า ปั๊มนี่จะปั๊มตัวเดียวนะครับไม่ใช่ปั๊มแฝดนะครับ ปั๊มตัวเดียวครับ นี่ครับ ฝาท้ายผมก็เป็นเล็กกล่องครับเล็กกล่องหนาครับ กล่องหนา ใช่เป็นแป๊บนิ้วครับ เสา นาซีกว่าครับ นาจะนาซีครึ่งเสา ใหญ่ครับใช่เสาใหญ่ เสานาซีครึ่ง แล้วก็นี่หัวเพานี่ตัวนี้เป็นสองเพาครับ รถคันนี้สองเพา ประตูก็3 บานครับชั้นละ3 บานก็เป็น4 ห้อง ชั้นละ3 บานก็4 ห้อง พอดีลูกค้าจะมาเอาก็เลยขอถ่ายไปก่อนครับ ขอถ่ายสัก5 นาทีก่อน สวยงามจริง รถแต่งสวยครับ ถ้าจะมาเอานี่เลยมาถ่ายไปตั้งนิด ของเสียกบนะครับ เสียกบแกอยู่สระแก้วหรืออยู่ไหนนี่แหละครับจำไม่ผิด รอลมก่อนลมมันเต็มเลย ลมมันเต็มเลยกดให้ดูครับ นี่มันเป็นระบบนี่ครับ <coughs> นี่ระบบลมครับของเมืองนอกนะ มีต้องกดตัวนี้ก่อน กดตัวนี้ไฟจะขึ้นครับไฟขึ้นปุ๊บ แล้วกดตัวนี้ครับนี่กดตัวนี้ เอากดตัวนี้ปุ๊บกดแชร์ไปปุ๊บมันจะขึ้น มันแสดงลมยังไม่พอถ้ามันไม่ขึ้นลมยังไม่พอ ลมยังไม่พอ รอลมนี่ อันนี้มันลมมันรั่วมันไม่เก็บลม อันนี้ลมมันไม่เก็บลมครับ มันต้องรอให้ขึ้นนู่นนะครับถึง17ก่อนเอ้ยถึง10ก่อน <coughs> รอถึงขึ้น10ก่อน แต่คันนี้รถไม่ใช่รถเฮียตีนะครับรถลูกค้าซื้อมาครับ ข้างในก็ยังเก็บไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ในก็ยัง ซื้อตามสภาพนะครับน่าจะซื้อตามสภาพ ไม่รู้แกซื้อมาจากไหนครับเสียกบ นี่เราใช้เลดนะครับ ข้างๆเราใช้เป็นเลดมาเลยครับ เล็กห่างเล็กอะไรเราใช้เป็นเลดมาเลย3-4 3บันไดครับ ถ้าหัวตัวนี้จะเป็น3บันไดครับ หัวตัวนี้ก็เรียกหัวยาวเปล่า มีหัวสั้นหัวยาวครับถ้าหัวยาวมันจะมี3บันได รอลม มันไม่มี รอลม ไปเลยครับเดี๋ยว เอา ไปเท่านี้ก่อน ดูข้างนอกมา ใช่เราใช้เป็นเล็กนี่เป็นแบบนี่เป็นเล็กอย่างดีนะครับ4 นิ้วกว่า4 นิ้วครึ่ง เสาครับ น้ำหนักก็ไม่หนักครับคันนี้น่าจะมา2 ตัน 2 ตันกว่าได้ ไม่หนักครับ รถมีกล่องเครื่องมือแถมให้ครับ กล่องเครื่องมือสเลกก็ขันให้หมดเลยสเลกขันให้หลายตัวครับ ฝั่งละรถมันยาวกันนะฝั่งละ7ตัวครับ เราล็อกรถเขาก่อน อันนี้ก็วิ่งข้ามชายแดนครับ เจ๊ก็เขาวิ่งข้ามชายแดน อันนี้วิ่งไปเวียดนาม ตอนนี้หมูกำลังราคากำลังขึ้นครับ ตอนนี้หมูราคากำลังขึ้น สนใจติดต่อได้ครับเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรให้ครับ ติดต่อเรามาเลยครับ รถขนหมู <coughs> รถขนหมูแบบ ไหนก็ต่อได้ครับเทรลเลอร์ก็ยังต่อได้ครับเทรลเลอร์แบบรถกระบะมินิต่อได้หมดครับ ต่อได้หมดเลย ต่อได้ครับ รถกระบะ อันนี้มีแต่รอใส่กระบะนะครับ นี่เป็นรถกระบะ เล็กๆครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องเอประทาย <coughs> นะครับ เดี๋ยวรถใหม่ก็เดี๋ยวค่อยมาถ่ายครับ <coughs> รอให้ขึ้นกระบะก่อน อัศจรรย์เยอะ ครับสวัสดีครับ